เมตตาพุทโธ นะโมพุทธายะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ปลอดภัย ไร้โควิดและเจริญธรรมทุกคน คนเราควรมีทั้งศีลและธรรมควบคู่กันไป บางคนมีศีลแต่ยังไม่มีธรรมที่เกิดขึ้น บางคนมีธรรมแต่ยังไม่มีศีล ก็คือศีลยังไม่ครบ ทั้งศีลและธรรมต้องเป็นสิ่งที่อยู่คู่กัน ต้องเกื้อหนุนกัน ตามแนวของมรรคทั้งแปด การมีศีลและมีธรรมควบคู่กันนั้นจะทำให้เราเดินทางได้ถูก ไม่หลงทาง เมื่อนักปฏิบัติมีศีลและมีธรรมคู่กันไปแล้ว เราก็ได้เป็นคนที่ชื่อว่าเป็นผู้มีศีลธรรมนั่นเอง